มีวินัยเรื่องนี้เรื่องเดียวชีวิตคุณดีได้ทุกด้านเลย เท่าที่ปุ้ยได้อ่านหนังสือทางด้านจิตวิญญาณมาเนี่ยนะมันทำให้ปุ้ยได้ตื่นรู้อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยการที่เราจะสร้างชีวิตของเราเองหรือว่าจะให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่งคั่ง หรือว่าดีในทุกๆด้านเนี่ยนะ มันสามารถทำได้มันสามารถเป็นไปได้ และมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ด้วย วันนี้นะถ้าเราคิดว่าการที่เราจะ มีชีวิต ดีได้ทุกด้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อยากให้ทุกคนลองคิดใหม่ คุณรู้ไหมว่า จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ในการที่เราจะเอามา ปะติดปะต่อเสกสร้างชีวิตของตัวเองหรือว่ากำหนดโชคชะตาของตัวเองเนี่ย มันมีชิ้นส่วนที่สำคัญอยู่ชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือ สมองของเราความคิดของเราหรือว่าจิตของเราเนี่ย จิตดวงนี้นะเราสามารถที่จะเอามาเสกสร้างชีวิตของเราได้ และถ้าเรามีวินัยทางความคิดเนี่ย เราจะสามารถมีได้ทุกอย่างที่เราต้องการเลย ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกมันจะเกิดขึ้นจาก ความคิด หรือภาพในหัวจินตนาการ ครั้งที่สองมันจะเกิดขึ้นจริง วันนี้หากใครเข้าใจว่าเฮ้ยสมองเนี่ยจิตของเราเนี่ยมันทรงพลังแค่ไหนเนี่ยเขาจะหาวิธีที่จะควบคุมดูแลมัน ไปในทางด้านดีเพราะมันจะส่งผลถึงชีวิตของเขา วันนี้ถ้าภาพในหัวของเรามันมีแต่ ขยะ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เรื่องในอดีตบ้าง เรื่องที่ตัวเองเคยทำผิดพลาดมาบ้างเรื่องที่คนอื่นทำกับตัวเองบ้างเรื่องที่เจอมาแต่แย่ๆส่วนใหญ่คนน่ะจะจำแต่เรื่องแย่ๆจะไม่ค่อยจดจำเรื่องราวดีๆมันก็เป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่แบบ เฮ้ยมันไม่โอเคกับ ความต้องการของเรา วันนี้นะถ้าคุณมีวินัยทางความคิด คุณสามารถมีทุกอย่างได้ที่คุณต้องการ ความคิดมันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการสร้างชีวิตของคุณจงดูแลมัน มันทั้งอัจฉริยะมันทั้งฉลาดดูแลมันให้ดีด้วยวิธีการของ ความคิดดีๆ พูดคำพูดดีๆรู้สึกดีๆพาตาไปดูแต่อะไรดีๆพาหูไปฟังแต่อะไรดีๆทำแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆนี่คือวิธีการดูแลสมองของคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ